พ่อที่ว่า
จ้าหวัดดีอีเด้อ ตอนนี้กะมาตำโถ่เนาะ ตำโถ่เสื้อแต่งเสื้อโตกเสื้อผ้าแล้วแล้วก็
เกมผักหวานเจ้าดี
ผักหวานก็ยังละแกง บัดนี้กะแม่ออกเพิ่นก็ทำความสะอาด
เอออัน
ทำความสะอาดอีก
เอ้าไปเร็วไปเร็ว
เกมผักหวานกับ
ผักหวานกระทุ่มละแกงค้างหม้ออยู่
ฮ้อนระบมอหันนะ
หม้อไม่ทันได้ฮ้อน อันแกงแกงฮ้อนๆให้เพิ่น
ไปยินวัดกะ
ก็น้ำเดียวหั่นละ
เบิกอันนี้ละ
อืม
เออ
มันนี้มุกเพิ่นเนาะ
อันนี้ตำโท่ไม่ได้ไม่ได้ตำมะฮุ่ง ตำโท่นะ
โธ่พี่น้องเอ้ย
อันนี้ อันนี้นะแม่ออกเพิ่นตำคุมือตำโท่ตำมะฮุ่ง แต่ว่าอัน
ผักหวานกระปุงแล้วเด้อ
ผักหวานกระโป้งแล้วอยู่วัดนี่กระโป้งว่าพอได้แกง
เอาเพิ่นเบิ่งแน่ถ้าญาติธรรมเยอะก็มาเด้อ
เอา อืม เออ
ถ้ามันไม่ได้ก็
อันเด
ยกให้ได้
สิเป็นเฟ้อมาละ
เออ
ได้
มาก็ห้ามันไม่ได้ก็มีเป็นเพอบ่
เออ
ผักหวานทุ่มละแกงค้างหม้อแล้ว
อุ้ยวัดบ้านมันปุ้งผัดผักหวานปุ้งละ
เออ
อืม
นี่แหละแกง
แล้วอยากสิได้ก็ไปเอาเพิ่นยายน้อยเพิ่น
ละแกงผักหวานค้างหม้อเต็มหม้อไว้แล้ว
ญาติธรรมมันถ้าอุบลนะเฮ้ยสาวนั้นนะพื้นนะ
เออ
เมื่อไหร่อยู่กับฮัน
ถ้า ถ้าเพิ่นถ้าเพิ่นได้เบิ่งก็บ่
อืมมาเด้อแกงผักหวาน
อันเพิ่นญาติธรรม เนี่ยลืมฮอดซื้อเพิ่นละ
มาแกเฮ้ย
เฮ้ยยันหล้มบ่ว่าจะโซ่มาอยู่
หวานนะมาติงไปร้านคุณพึ่ง
มีล้มนะมาเฮ้ย ล้มปัดแปงแงงเลยบ่ อืม ถ้าเอาหมอฟดก่อน
ตามโทษซื้อมาเกาะอยู่เหรอคืน
เสือจังน้อย ธรรมชาติ
นี่กับชอบนะเออ นี่ค่ะ ใช่นี่เอออันนั้น จ้าทางเอา จ้า อันโหเราก็เชื่อจือเธอได้เคยมานำ
<laughs> เอออันนี้แหละพร้อมเพลงเดียวเลย กับการทะเลาะอันนี้ พร้อมเพลงเดียว
ของเราว่าโจ๊กยังทำเรา
เจอ
นี่ปรุง
เราโจ๊กอ่านได้ปะ
โอ้ไปรีบเยอะให้จะไม่ได้ ของคอยมาปัดให้อุ้ยเสียเด้อ
ปรุงเครื่องแกงผักหวานแบบนี้นะ ธรรมดาเฮาเนาะ เสิร์ฟปลาแดะปลาร้า น้ำ หม้อฟดหม้อฮ้อนแล้วก็ ยายนิด ยายนิดเอ้ย มา มาพี่เด
อันกล้องผงชูรสเลย
อยู่ทางนี้ค่ะ ค่อยๆ อืม ยาเผา จะเฮามาอันนั้นเลยเนี่ย
คุณเฮากูเซ่บ่
เออ
โอ้ คือบ่สอง
เอามาทางนี้เลยเด้อมาเฮ้ยอัน
อืม
คือจำถูกนี่
อืม ปรุงตำโท
ฮ้อนอันนี้ก็เนาะ
เออฮ้อนบ่เออ
เนอะ
ไม่ทันได้ซื้ออันนั้นได้น้ำปลาเด้อ
พอได้เชิญ
ไม่ทันได้เอาอันนั้นเด้อ เอาโบกมาอีกก่อน นี่ฮ้อนแล้วบ่ มีแล้วซิมเบิ่งเต็งเอาโบงเขาก่อนหาเด้อ เตรียมไม่พร้อมบ่ เตรียมไม่พร้อม อืมอย่าไปพาไปซื้ออีเด้อเอาซิมเบิ่งดู
เออ เฮ้ย ไปเฮาซื้อผักหวานมันอย่างละยะ
ซิมเบิ่งมา ไม่แล้วซ้ำนี้พอบ่ เอาซิมเบิ่งดู น้ำปลาไม่ทันได้ซื้อ ซื้อน้ำปลาจังน้อยอืม
อืมอืมอืม อ๋ออืม
แล้วก็ ผักหวานพึกลง อืม อืม แกงผักหวานอันนี้นะ อ่าซื้อดู มาเด้อ ญาติธรรมทาง
แกงผักหวาน
ไก่ทางคือกะ เยอะแกงผักหวานกะมาเด้อมาทางวัดธรรมโสพี่ ญาติธรรมพระวัดทมปง ถ้าไม่ได้ก็ยายเฮิรนยายน้อยบ่
ใหญ่น้อยปงแล้ว
แกงผักหวานอันนี้นะแกงผักหวานเด้อ มาแซ่บๆน้ำเดียวเด้อจากพระคุณเจ้าเพิ่นเอาแล้วก็ญาติโยมก็ รับโต ได้เพิ่นได้เอ็ดให้เพิ่นสันอยู่คุมือได้อืม แกงผักหวานมาสาธุการนำเด้อบุญกุศลเด้อ
เออเจ้าถ้ามีเวลาเจ้านะมาปิดเอากระแตงเอาเลยเจ้าจะเอฟพูด
ลากไปเอ็ดพูดซ้ำแม่ค้าติวเด้อ
นั่นก็
เอาโต๊ะ
ตำโท
โอ้โหเท่าอันนี้
จ้า
มาฮอดแล้วกัน
เอากับอีเธอเราเอาบัด
ขอบคุณสวัสดีค่ะ
วันนี้เราเคยโอ้